ใช้สคริปต์กันนะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมตรงนี้ผมก็จะแจกไว้เลยนะครับ จะอยู่ที่ Discord นะครับ สามารถไปเอากันได้นะครับ จะอยู่ที่ เดี๋ยวนะ นี่ครับ จะอยู่ที่ช่องนี้ครับ สคริปต์ all นะครับ ก็สามารถมาเอากันได้นะครับ แล้วก็มีแจกตัวรันด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะสอนใช้นะครับ ผมขอไปโฆษณาแป๊บนึงนะครับ บริการร้าน เอ็น พี Shop กันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็จะมี Robux ฟรีนะครับ เรท ห้าจุดห้าถึงหก นะครับ มีในโต๊ะด้วยนะครับ ในโต๊ะก็ราคาตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีกดกรอบรูปนะครับ แค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีบริการเติมเกมนะครับ ด้านหลังจะเป็น อาร์ วี Free Fire แล้วก็ Valorant นะครับ แล้วก็นี่นะครับ จะมี ticket ด้วยนะครับ สามารถซื้อแล้วก็สอบถามก็ได้ด้วยทีเดียวเลยนะครับ ด้วยปุ่มเดียว โอเค มา เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้กดเซตที่เราต้องการนะครับ edit ครับ กดเรียกครับ โอเค ไอ้ตรงนี้เหมือนยังบั๊กอยู่นะครับ เหมือนจะไม่วาร์ป แต่ถ้ากดตรงนี้จะโจมตีทุกอย่างรอบๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ โอเค มันก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก อ่า ที พี location อะไรพวกนี้ เราก็รอ รอมันเสร็จ เรียบร้อย ก็จะอันนี้ด้วยนะ เรียกว่าอะไร เก็บวิญญาณ ใช่ ต้องเก็บวิญญาณนะ ลองดูเลย ตีหรือเปล่า นี่นะครับ ก็จะตีปกติเลย แล้วก็รอมันตีเสร็จนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ ตาม location ต่างๆนะครับ ของเขาที่มีไว้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันยังไง เพราะผมก็เพิ่งเข้ามาเล่น เดี๋ยวเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่แล้วก็ setting นี่นะครับ config นะครับ ปกติเข้ามาจะไม่เช็คใช่ไหม ให้เราตั้งไป แล้วก็กด create นะครับ ปึ๊บ นี่จะใช้ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกกัน ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เมื่อเรากดโหลด อืม เรียบร้อย ก็จะใช้ได้เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามี auto load ได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่มี auto load นะ อันนี้ก็เปลี่ยนพวกสีต่างๆเฉยๆ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเค เจอกันครับ หล่อ